ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ
เออเชิญ
จปรอักษรสยามรศร้อยสิบสอง เสร็จสิบเก้าเล่ม
อืมสามสามสิบเก้า
ถ้าเข้าใจไม่ สามสิบเก้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนี่คือภาษาบาลี
อ่า ใช่ภาษาบาลี
ในสมัยรัชกาลที่ห้า
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็สิ้นพระชนม์
อ่า
จนมาถึงรัชกาลที่เจ็ดซึ่งเป็นพระนุชาธิราช
อ่า
ก็ได้มาสังคายนาแล้วปรากฏฉบับหลวงขึ้นมา
อืม
เป็นภาษาไทย
อ่า อ่าเป็น เป็นเอ่อ สยามรัฐก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นฉบับ
ฉบับหลวง
ภาษอ่าฉบับภาษาไทยทีหลัง
ครับ
ฉบับภาษาไทยเนี่ย เสร็จช่วงปีสองพันห้าร้อยเนี่ยมันจะอ่า จะเรียกฉบับภาษาไทย จะยังไม่เรียกฉบับหลวง
ฉบับหลวงที่เราใช้อยู่นี่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ฉบับหลวงที่เรา ฉบับหลวงเนี่ยจะถูกตีพิมพ์มาทีหลังเพราะฉบับภาษาไทยที่เสร็จครั้งแรกเนี่ย
ครับ
จะมีแปดสิบเล่ม มันก็จะไม่ตรงกับสี่สิบห้า นะ ก็เลยมาพิมพ์ ใหม่อีกทีเมื่อปีสองห้าหนึ่งสี่
อืม
นะพิมพ์สองห้าหนึ่งสี่เนี่ยจะถูกเริ่มเรียกเริ่มเรียกว่าฉบับหลวง นะอ่า
ในสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็เป็นรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ
สองห้าหนึ่งสี่ใช่ใช่ ก็จะเป็นเหมือนฉบับหลวงครั้งแรก แต่ตรงนี้ประวัติศาสตร์มันมัน เอ่อ
คลุมเครือนะครับ
ตำรามันไม่เหมือนกันมันมีอันนึงเนี่ยไปเรียกพระไตรปิฎกภาษาไทยครั้งแรกเนี่ยว่าเอ่อฉบับหลวง
ครับ
นะ แล้วฉบับหลวงปีหนึ่งสี่เป็นฉบับหลวงครั้งที่สองอันนี้ หลักฐานมันเอ่อหลักฐานมันยังยังคลุมเครือกันอยู่นิดนึง
หลวงซ้อนหลวง แปดสิบกับสี่สิบห้าเล่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่เล่มมันไม่เท่ากันถ้าที่จะตรงกันจริงๆสี่สิบห้าต่อสี่สิบห้าเนี่ยก็คือ ปีหนึ่งสี่
สองพันห้าร้อยสิบสี่
ใช่จะเป็นตัวฉบับหลวงที่เก่าที่สุดที่เป็นสี่สิบห้าชนสี่สิบห้าด้วยกัน
ดังนั้น เป็นภาษาไทยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดหรือรัชกาลที่แปดอย่างนี้ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นที่เริ่มทำแปลเป็นภาษาไทย
ก่อนหน้านี้ก็เป็นจปรอักษรสยามบาลีเท่านั้น
ไล่มา ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ มาปรับ ในช่วงสมเด็จพระมหาสมณเจ้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
ที่ เดี๋ยวให้ดูเป็น ฉบับสยามรัฐแต่เป็น แต่เป็นบาลีอักษรสยามนะ โดยเอา วัญชการกับยมการออก แล้วก็ เป็นอักษรพินทุแทน นะ นี่คือ หลักฐานตรงนี้นะ เนี่ย ต้นฉบับพระ